สวัสดีคุณผู้ชมนะ วันนี้อยู่กับผม iOS ครับ ก่อนที่จะผมจะบอกความรู้สึกให้กับคุณผู้ชมเนี่ย ผมก็จะต้องขอขอบคุณคนไทยที่ร่วมงาน Pixel Gun ทรีดี ในเกมนี้นั่นเองนะครับ โดยผมเนี่ยก็มีเหตุผลในการจัดงานสงกรานต์ในเกมนี้เนี่ยก็เพราะว่าคือช่วงนี้เขาก็ได้บอกเลยได้เลยว่าโรคโควิด สิบเก้า ระบาดเยอะมาก จนไม่สามารถออกมาเล่นน้ำข้างนอกได้อีกเลย นี่แหละที่ผมเป็นคนจัดงานสงกรานต์ในเกมนี้นั่นเอง แล้วก็บางคนก็ถามว่าทำไม เอ้ยพี่ทำไมต้องจัดในเกมสงกรานต์ ทรีดี ด้วยนะเนี่ย ก็นั่นแหละคือ ก็นั่นแหละเป็นของผมเป็นคนเป็นคนจัดคน ผมเป็นคนจัดงานนี้เนี่ย เพียงแค่คนเดียว แล้วก็ถามว่าเพื่อนคนไทยนี้มาจากไหนหรอ ก็ ก็ผมเนี่ยเป็นได้เชิญเพื่อนเป็นบางคนก็ร่วมหรือติดตามช่องผมตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง นั่นเองครับ แล้วก็ผมก็จะบอกความรู้สึกให้กับคุณผู้ชมให้ฟังด้วยนะครับ คือผมเนี่ยก็ดีใจมาก แล้วก็ <laughs> ผมก็ขอขอบคุณมากจริงๆ อีกอย่างคือสงกรานต์นี้เนี่ยเป็นวันเกิดผมเอง ตรงกับวันเกิด สิบสาม ผมเอง โดยผมเนี่ยเกิดตรงกับวันหยุดเป๊ะ ก็คือจะช่วงเนี้ยคิดดูถ้าผมอ่ะไม่มี ผมไม่มีปากกาสักด้ามหนึ่งมาจดในโน้ตเพียงแค่เล่มหนึ่งอ่ะ ผมจะจะจดได้ยังไง แต่ผมนะก็ได้ได้รู้เลยว่าถ้าผมมีปากกาแล้วเนี่ย ผมก็ได้จดสิ่งที่เป้าหมายเกิดขึ้นให้กับคนไทยบ้าง แล้วก็แบ่งปันความสุขให้กับคนไทยบ้าง คิดดูถ้า ถ้า ถ้าผมไม่ได้จัดในเกม Pixel กันเนี่ย แล้วคุณจะหาความสุขจากงานสงกรานต์นี้หาจากไหน นี่แหละผมเป็นคนเปิดใจแล้วจริงๆ นั่นเอง ก็ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปเนี่ย คุณก็ ก็อย่าลืมให้คำอวยพรผมผมในคลิปหลังจากจบคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ